ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกกาเอ้ย แกไม่มีทางจะสู้ฉันได้หรอฉันคือแก๊ง หมัดมวยควยมิน ฉันจะมาฆ่าแกเอง ไอ้วะน่ะ แกไปเลย ฉันจะบอกว่าให้ฉันไปชู้กับไอ้คนนั้นนะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แกตายแน่ แกไม่ยอดแน่หมูอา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  อะไรของมึงวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออ ไอ้นี่นี่ แกต้องเจอพลังเกิดมา เกิดใหม่ไหมเว้ยต่อย เอ๊ะเอาขาแกก่อนด้วยกันจ้า โอ้ย โอ้ยเสีย ฉันฆ่ามันแล้วเหมือนว่ามันจะตอบอันนั้นมานะ นั่นน่าจะเป็นหมัดไฟฟ้า แน่ๆเลยเฮ้ยกระเด็นพี่ยาเว้ย เฮ้ย มันหมัดไฟฟ้าแรงสูงยังนี่หว่า เทคโนโลยีนี้ ไม่รู้ว่าฉันจะเจออะไรมั่งนะ โอ้ยท่านครับมันมีคนที่เก่งมากเลยมาจัดการของใครอ่ะ ไอตัวสีเขียวๆครับเห็นเพื่อนมันเนี่ยอยู่นะน่าจะเป็นไอ้บักแตงโมนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวฉันจะส่งตัวไปจัดการมันเองนะ แกก็ใส่หัวไปได้แล้วไอ้คนทำงานพลาดไป เอ้ย พวกนี้นะ ทำให้ฉันยุ่งยากตลอดเลย จะว่าไป ทำไมที่นั่งกูหายไปวะ ก็ช่างมันเถอะ ฉันก็เหนื่อยใจเดี๋ยวนะที่มีลูกน้องบ้าๆแบบนี้น่ะ จะส่งจัดการไป ตัวทดลองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งแกต้องไปจัดการไอ้บักแตงโมตัวสีเขียวๆตัวนั้น ฮะ แกมาเรียกฉันว่า ตัวทดลองได้ไง อุตส่าห์เก็บเอาไว้อย่างดีเป็นอาวุธลับ แต่มันก็ยังไม่เชื่องสินะ แกน่ะ จะให้ฉันไปทำอะไรยะ ต้องแยกกับแกต้องปล่อยฉัน ออกจากที่นี่นะ มันนั้นแกอาจจะโดนอะไรบางอย่างก็ได้แบบเนี้ย โอ้ แกใจเล่นกันเลยเหรอ ฉันน่ะไม่ได้ต้องการทำอะไรแกสักหน่อยนะ เออ ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานเลยฉันก็ต้องยืดเส้นยืดสายสักหน่อย แต่ก่อนแน่ แกช่วยอย่ามาแทงฉันได้ไหม อ๋อ ฉันได้นะ โอเค ฉันจะยอมทำตามแกหนึ่งเรื่องก็ได้ ถ้าฉันตายขึ้นมานะ แต่ฉันก็ไม่ตายหรอก ไอ้นั่นมันจัดการใครได้อะถึงแกต้องส่งฉันไปเลยนะ ฉันน่ะเป็นตัวที่โหดที่สุดในบ้านนี้นะ บ้านทดลองสี่ศูนย์หนึ่งห้าอย่างนั้นเหรอ ไอตัวทดลองตัวนั้นน่ะ มันก็เก่งอยู่นะ แต่มันก็ ตายให้กับไอ้นั่น ไอตัวทดลอง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นนะเหรอ โอ้ย ตายไปสักก็ดี ชอบมาต่อยฉันอยู่เรื่อยเลย ฉันออกมาฉันจะฆ่ามันให้ตาย แต่มันก็ตายไปแล้วอะนะ โอ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปพักก่อนมึง แต่ฉันเนี่ยเลย ไปก่อนนะ หายหาเรื่องให้กูชะมัดเลย แกใช่ไหมไอ้บัตรแตงโม ใช่แล้วแหละแล้วแกต้องการอะไรอะฉันต้องการที่จะกล้าแกยังไงอะฉันขอยืดเส้นยืดขาย่อยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดผิดดิ เดี๋ยวตบหัวโอ้ย อะไรของแก โอ้ยฉันสู้ไม่ได้เลยใครก็ได้ช่วยจัดการมันทีเออ มึงเกิดไม่ได้แล้วนะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ ยายเตะไอ้ยมันไม่โดนไอ้ จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย ฉันไม่บอกเหรอ ไม่บอกอย่างนั้นเหรอนั้นกูจะหาจุดอ่อนนั่นเองเอาไปพวกตีไอ้พวกปีศาจถ้าหัวมันบี้มันก็จะตายแต่จุดอ่อนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้น อย่าบอกนะว่าตรงขา ขาใช่ไหม อย่าเอ้ยไม่ใช่ อุ้ยอย่าว่าตรงไหนอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกน่ะไม่รู้จุดอ่อนฉันหรอกเพราะฉันเป็นภัยพิบัติระดับมังกรที่ไอ ไอตัวนั้นน่ะมันภัยพิบัติระดับไอ มันภัยพิบัติระดับ เสือ แค่นั้นมันก็บอกไปมัน ใช่ยอฉันจัดการไปอ่ะใช่แล้วไงเดี๋ยวแกก็ตายไปซะนะไอ้เวนั่นแกก็เอาพยังนี้ไปสิมุยอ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  ไอ้เอ้ยมุกเกนโว้ยฮะ เฮ้อ เอาฉันเกิดมาใหม่แล้ว โอ้ยเมื่อกี้มันโดนนกกินฉันตายไปแล้วนะ โอ้โหยไม่เห็นจะยุ่ยเลยว่าแกก็มีพลัง โอ้ยฉันได้มาตอนเด็กนะตอนเด็กพ่อฉันเป็น โกโจนะ ไอ้เหี้ยนี่มันเบียวหรือเปล่าวะ เออใช่ไงฉันเบียวอ้าว หยุด หยุดพ่อแกเป็นโกโจจริงอะไม่ใช่ฉันก็แค่พูดเล่นไปงั้นแหละพ่อฉันน่ะ เป็น เป็น เป็นแม่เว้ยเป็นพ่อมดนะ โอ้พ่อมดที่เองแต่มีพลังมุกเกนบ้าเปล่า ไม่ใช่เหรอ อันนั้นน่ะมันสืบทอดต่อมาจากลุงตา ของ พ่อฉันเองนะ ตาแกคือใครเหรอโกโจ อันนี้อันนี้ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ทำไมหรอ อันนี้เรื่องจริงนะ โอ้ยกูขาดกูขาด อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องแท้ไม่ใช่เรื่องแต่งนะ โอ้โหมันดูเหมือนเรื่องแต่ง พ่อฉันก็บอกว่า คุณปู่นะได้ตายไปแล้ว กลายเป็นคิดแคทน่าอยู่ในหลุมศพนะ อ๋อนี่เอง แต่หวังว่าจะไม่มีใครอยู่นะ อ้าวยันนั่นตัวอะไรวะน่ะ ฉันขอโทษฉันขอโทษ เมื่อ เกิดขอโทษ แต่ ขอโทษฉันขอเป็นพวกแกได้ไหม เอ้า แกอาจจะโดนเหยียบตายก็ได้ ฉันสามารถแปลงร่างกลับคืนได้นะ ฉันขอโทษ ไอ้พวกแก๊ง แก๊งนั้นนะ แก๊งนั้นจะแก๊งไหน ไอ้แก๊งกีบีดี้อะไรมัน เฮ้ย ใช่แก๊งไอ้นั้นไหมแต่ฉันก็จำไม่ได้นะ เพราะฉันขี้ลืมนะ โอ้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนชื่อชื่ออะไรก็ไม่รู้ น่าจะชื่อ ไอ้ บ้านวิจัย บ้านวิจัย อะไรก็ไม่อยู่บ้านวิจัยปีศาจนะ น่าจะใช่ น่าจะใช่บ้านวิจัยปีศาจนะ อ๋อ ดูเหมือนว่า ไอ้นั่นน่าจะมาอีกกลุ่มหนึ่งนะ คนไหนหรอ ไอ้คนที่ถือหมัดอะ อ๋อ ไอ้นั่นน่ะนะ นั่นมากับกลุ่มเดียวกับข้าน่ะ อ้าว แล้วตอนนั้น ไอ้บอสของมันก็บอกว่าให้เปลี่ยนชื่อแล้วฉันก็ทำชื่อแบบนี้มันให้มันเนี่ย โอ้ แบบนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่ทำไมชื่อมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวแต่ว่าฉันพาไปนั่นได้นะ พาไปได้หรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะโดนเหยียบตายก่อนไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยฉันล้ม อ๋อ อย่างนี้แกก็ขยายได้ได้สิ อ๋อ ยิงไปฉันขยายใหญ่ได้นี่หว่า อาหมูอาอาอาไปเลย เอ้าดูเหมือนว่าแกจะตัวใหญ่กว่าฉันด้วยนะ อ๋อจริงเหรอ แต่หัวฉันเป็นแบบเนี้ย โอ้ยแกตัวใหญ่กว่าฉันมากเลย ฉันสามารถขยายแขนได้ด้วยนะ โอ้ลองขยายให้ดูหน่อยเผื่อจะเป็น คนที่ดีในการปกป้องพวกเรานะ โอเค นี่นะ อู้ฉันฉันฉันสามารถกลับไปย่างเดิมได้ด้วยแต่ฉันไม่ไปดีกว่านะ เฮ้ย ฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปบุกฐานมันกัน Let's go โปรดติดตามตอนต่อปุย